แต่หนูมีวิธีนะ ว่าจะทำยังไงให้พี่ลูกหมูมีกินมีใช้เหมือนพวกเรา
ยังไงเหรอยายฝน
ก็ต้องทำบุญเยอะๆไง
ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ดลบันดาลให้ชาติหน้าพี่ลูกหมู มีโอกาสรวยอย่างพวกเราบ้าง
สาธุ
แต่ถ้าฉันอวด พวกเธอก็อย่าหนาวก็แล้วกัน
น้องดาววีคิดสมาย
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าไงคะ เอ่อ เดี๋ยวรีบเช็คให้นะคะ หอน่าจะประมาณสองสามวันนะคะ ใช่ค่ะ ส่งมาเพิ่มได้เลยค่ะ
นั่นมันพี่หมู พี่รหัสเก่าเรานี่
ใช่ มาเดินทำอะไรแถวนี้นะ
สงสัยจะเดินหาสมัครงานละมั้ง ดูทรงสิทรงออกยาจกจังเลย
เฮ้ย เราลองชวนพี่ลูกหมูไปกินเลี้ยงฉลองที่พวกเราประสบความสำเร็จได้งานกันไหม
จะดีเหรอ พี่ลูกหมูแต่งตัวแบบนั้นนะนะ จะให้มานั่งใกล้เรา มันคนละคลาสกันเลยนะ
ลองชวนดูก็ได้นะ สนุกสนุก แต่ฉันว่าพี่ลูกหมูเขาคงไม่ไปหรอก ร้อยฉันเอาบาทเดียวพอ
ได้ ลองชวนดู พี่ลูกหมู
พี่ลูกหมู
พี่ลูกหมูคะ
อ้าว หยกวาฝน เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ แล้วพี่หมูล่ะ
โยกเธอก็ถามได้ ถ้าพี่ลูกหมูสบายดี เขาจะมาเดินหางานอยู่แบบนี้เหรอ
ใครบอกว่าฉันหางานทำ ฉันไม่ได้หางานทำ
อุ๊ย พี่ลูกหมูไม่ได้หางานทำ งั้นก็แสดงว่า พี่ลูกหมูกำลังหาอะไรกินอยู่ใช่ไหม
อย่าคิดมากนะพี่ลูกหมู ว่ากับหยกเขาก็แค่ล้อเล่น
ไม่เป็นไร แล้วพวกเธอมีอะไรกันอีกหรือเปล่า
อ๋อ พอดีพวกเราจะไปเลี้ยงฉลองกัน แต่ดันมาเจอพี่ลูกหมูซะก่อน ก็เลยท้ากันว่า ถ้าชวนพี่ลูกหมู พี่ลูกหมูจะกล้าไปหรือเปล่า
ทำไมต้องท้ากันเพราะพี่ด้วยล่ะ
ก็เพราะพี่ลูกหมูอยู่คนละคลาสกับพวกเรา ไม่รู้ว่าถ้าพวกเราชวน จะกล้าไปอย่างที่หยกว่าหรือเปล่า
นั่นไง ฉันบอกแล้วว่าพี่ลูกหมูเขาไม่กล้าไปกับพวกเราหรอก
นั่นสิ นี่ฉันเกือบเสียเงินหนึ่งบาทแล้วไหมล่ะ
ฉันไป ร้านไหนบอกมาเลย ไหนๆฉันก็มานั่งเป็นตัวตลกให้พวกเธอเยาะเย้ยอยู่แล้ว ฉันขอถามหน่อยสิ ว่าพวกเธอมาฉลองอะไรกันเหรอ
อ๋อ พวกเรามาฉลองที่บริษัทของพวกเราแต่ละคนกำลังจะได้เงินก้อนโตมาใช้จ่ายแบบนั่งกินนอนกินนะสิพี่ลูกหมู
ใช่ บริษัทของฝนมีออเดอร์สินค้าจากบริษัท แอล เค ที
ฮะ บริษัท แอล เค ที บริษัทส่งออกเจ้าใหญ่ของไทยนะเหรอ
ใช่ค่ะพี่ลูกหมู
ส่วนวากับหยกกำลังจะได้เซ็นสัญญาก่อสร้างกับบริษัท แอล เอฟ ที ค่ะ
บริษัท แอล เอฟ ที ที่กำลังจะสร้างคอนโดพันล้านน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พวกเธอก็เลยคิดว่า พอตัวเองมีตังค์แล้วจะดูสูงกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้คิดไปเองนะคะ ดูจากการแต่งตัวของพวกเราก็รู้แล้วว่า พวกเราอยู่สูงกว่าคนอื่นแค่ไหน
อย่าหาว่าพวกเราอวดนะคะ พวกเรามีกระเป๋าหรู มีเครื่องประดับราคาแพงๆ มีรถเก๋งขับ มีบริษัทเป็นของตัวเอง แค่นี้พี่ลูกหมูก็น่าจะดูออกแล้วนะคะ ว่าพวกเราสูงส่ง ดูไฮโซแค่ไหน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอิจฉาเหรอคะ
ปกติแหละ ก็คนมันไม่มี เลยต้องอิจฉาเป็นธรรมดา
แต่หนูมีวิธีนะ ว่าจะทำยังไงให้พี่ลูกหมูมีกินมีใช้เหมือนพวกเรา
ยังไงเหรอยายฝน
ก็ต้องทำบุญเยอะๆไง เผื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นไฮโซแบบพวกเรา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พวกเรามาทำบุญให้พี่ลูกหมูกันเลยดีกว่า ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ดลบันดาลให้ชาติหน้าพี่ลูกหมู มีโอกาสรวยอย่างพวกเราบ้าง จะได้ไม่ต้องตะเกียกตะกายแบบนี้
สาธุ
ได้ ในเมื่อพวกเธอตั้งใจจะอวดกันอยู่แล้ว งั้นฉันขออวดบ้าง
ฮะ พี่ลูกหมูจะอวด
จะเอาอะไรมาอวดคะพี่ลูกหมู
ฉันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าฉันอวด พวกเธอก็อย่าหนาวก็แล้วกัน
อุ๊ย หนาวเลยเหรอคะพี่ลูกหมู หนาวที่ว่านี่หนาวขนาดไหนเหรอคะ ขนาดหนูเปิดแอร์นอน สิบเก้า องศาสามวัน หนูยังไม่หนาวเลยค่ะ
อ่ะอ่ะก็ได้ ไหนพี่หมูลองอวดดูสิคะ พวกเราอยากฟัง
สมัยก่อนครอบครัวฉันทำธุรกิจหลายอย่าง ทั้งส่งออก ก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ จนเมื่อห้าปีที่แล้วเพิ่งเริ่มตั้งตัวได้ ปีนี้เราก็เลยซื้อหุ้นบริษัทต่างๆ ทั้งบริษัท แอล เค ที และก็รวมถึงบริษัท แอล เอฟ ที ด้วย
อะไรพี่ลูกหมู แต่งตัวแบบนี้อะนะ บอกว่าเป็นเจ้าของบริษัท ที่พวกเรากำลังจะได้งาน
ใช่ เพอเจอมากไปหรือเปล่าพี่ลูกหมู
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อ ฮัลโหลคุณวัน ช่วยออกคำสั่งหน่อยค่ะ ว่าธุรกรรมของบริษัท แอล เค ที และบริษัท แอล เอฟ ที ต้องส่งเรื่องให้ฉันเซ็นอนุมัติคนเดียวเท่านั้น ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตยกเลิกออเดอร์ชั่วคราวนะคะ พอดีต้องส่งเรื่องให้บอสใหญ่เซ็นก่อนค่ะ
ขอระงับการเซ็นสัญญาไว้ก่อนนะคะ ต้องให้บอสใหญ่อนุมัติก่อนค่ะ
ทำไมคุณวันเขาส่งข้อความมาให้พวกเราแบบนี้ล่ะ
หลังจากนี้คงรู้นะ ว่าชะตากรรมของพวกเธอจะเป็นยังไง
ไม่ได้งาน
ใช่ รู้ตัวด้วยนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะ
พี่ลูกหมูคะ เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ลูกหมู
พี่ลูกหมูคะพวกเราขอโทษค่ะ อยู่คุยกับพวกเราก่อนสิคะ พี่ลูกหมู พี่ลูกหมูไปนู่นแล้วอะ
เพราะแกแหละยีวาที่ชวนพี่ลูกหมูมาแล้วมาดูถูกเขาแบบนี้อ่ะ
เอ้า แกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไง แกเป็นคนบอกให้ฉันลองชวนเองไม่ใช่เหรอ เป็นไงล่ะ หลังจากนี้คงจะได้ใช้เงินบาทเดียวของแก ประทังชีวิตตอนแก่ สมใจแกแล้วสินะ
หืมนี่แกว่าฉันเหรอ
เออเลยสิ
หืมอย่างนี้ต้องตบสั่งสอน
ปากเรื่องตัวแกนั่นแหละทำบริษัทฉันพังแกนั่นแหละ
เข้าห้องน้ำอีกแล้วลำไส้แกมันสั้นขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เสิร์ช ล้างด้วย ไปส่งข้าวให้ลูกค้าก่อนยังมานั่งเฉยอีก
ลุงเขาทนได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
สงสัยลุงเขาจะรักป้าจุ๋มมาก
โอ๊ย ฉันไม่ได้แต่งงานกับแกทะเบียนสมรสก็ไม่ได้จดถ้าอยากจะไปที่ชอบที่ชอบก็ไป
หืมอร่อยเหมือนเดิมปะเนี่ยป้า
เหมือนเดิมแหละ
นี่หนูตามป้ามาจากวัดบึงทองหลางเลยนะเนี่ย
ขอบใจลูก
ป้า สั่งอาหารหน่อย
ได้จ้าป้าไปก่อนนะ
ค่ะ
เอาอะไรดีลูก
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ
กะเพราไข่ดาว
ของผมเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานครับ
เอาไข่ดาวไหม
เอาครับ
อ้าว
ป้าขอน้ำเปล่าด้วยค่ะ
อ๋อได้ได้แป๊บหนึ่งนะเอาพ่อหนุ่มกินอะไรดี
เอาข้าวผัดไข่ไข่ดาวครับ
ข้าวผัดไข่ไข่ดาว
เออป้า ลุงไปไหนล่ะวันนี้ไม่มาทำงานเหรอ
มา แต่ตอนนี้ไม่รู้มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหน เวลาลูกค้าเยอะๆมันชอบหายหัวทุกที เอาไอ้เสิร์ชไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำมา
เข้าห้องน้ำอีกแล้ว ลำไส้แกมันสั้นขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เสิร์ชถึงได้กินปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บฮะ เดี๋ยววันหลังฉันจะเอาชักโครกมาแขวนคอแก
ป้าเบาหน่อยก็ได้นะสงสารลุง
ไปสงสารมันทำไมต้องสงสารป้านี่ไม่รู้ชาติที่แล้วป้าไปทำกรรมอะไรไว้ชาตินี้ถึงได้มีผัวถึกขนาดนี้ น้อยคิดว่าได้ผัวเด็กแล้วจะดี นี่ถ้าตอนนั้นมีให้เลือกระหว่างต้นไม้กับแกฉันขอเลือกต้นไม้ดีกว่าต้นไม้มันยังเอาไปทำฟืนได้แต่แกแกก็โหลกกะลาจริงๆไปเอาน้ำให้ลูกค้า ไม่ได้ถึงใจ
ป้า ด่าลุงทุกวันแบบนี้ไม่กลัวลุงเขาหนีเหรอ
โอ้ยไม่กลัวหรอกถึกอย่างไอ้เสิร์ชเนี่ยนะถ้ามีใครเอาป้าจะแถมข้าวให้สองกระสอบเลย แล้วถ้ามันไปจริงๆป้าจะปิดร้านเลี้ยงพวกหนูเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
ป้าเดี๋ยวลุงเขาก็ได้ยินหรอก
ช่างหัวมันปะไร
อุ๊ย
หืมแกนี่มันถึกจริงๆไปล้างข้างล่างนู่น
โอ๊ย
เอาข้าวไปเสิร์ฟให้ลูกค้าสิ ล้างด้วย ไปส่งข้าวให้ลูกค้าก่อนยังมานั่งเฉยอีก
น่าสงสารลุงเขาจังเลยเนาะ มากินข้าวแล้วเห็นป้าเขาด่าผัวแบบนี้รู้สึกหดหู่จัง
ใช่นี่ถ้าไม่อร่อยจริงนะไม่มานั่งกินหรอก
พูดก็พูดเถอะลุงเขาทนได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
สงสัยลุงเขาจะรักป้าจุ๋มมาก
โอ้ยแต่ป้าจุ๋มเขาไม่ได้รักลุงหรอกฉันเป็นผู้หญิงฉันดูออก
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ข้าวครับ
ลุงหนูไม่ได้สั่ง
เหรอ ข้าวครับ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานหนูไม่ได้สั่ง
ข้าวครับ
ผัดกะเพราไม่ใช่ของผมลุง
อ้าวเหรอ
ไอ้เสิร์ช เสิร์ฟข้าวแค่นี้ก็ผิด ข้าวผัดแกงเขียวหวานของน้องผู้ชาย ส่วนผัดกะเพราเรื่องของน้องผู้หญิง ฉันจะทำยังไงกับแกดีนะ จะเอาไปทำปุ๋ยก็กลัวต้นไม้จะเฉา หาประโยชน์ไม่มีเลย
ขอโทษนะคะ
เอาลูกค้ามาแล้วไปรับเมนูสิ
รับอะไรดีครับ
เออ พอดีหนูตกงาน กำลังหางานทำอยู่อยากขอข้าวกินหน่อยได้ไหมคะ แล้วถ้าได้งาน หนูจะเอาตังค์มาจ่ายได้ไหมคะ
ได้สิหนู
ไม่ได้ แกเป็นเจ้าของร้านหรือไงให้เสิร์ช หืม ยังขอข้าวฉันกินอยู่เลยแหม ลิอาจใจบุญ ไป ขอข้าววัดด้วยไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ
ไอ้เสิร์ชตามไปดูด้วย ดูด้วยนะให้มันออกไปพ้นร้านด้วยล่ะ
หนูเดี๋ยวก่อน เอาไว้กินข้าวนะ ช่วงที่ยังหางานทำไม่ได้ถ้าไม่มีข้าวกินก็มาหาฉัน แต่แอบหน่อยก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันเอาเงินออกมาให้
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือหนู
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันก็เคยตกทุกข์ได้ยากมาก่อน ฉันไปก่อนนะ
นวดข้างขวาด้วย ฉันต้องยืนขาแข็งหาเงินมาเลี้ยงแกเนี่ยสำนึกบ้างสำนึกบ้าง โอ้ย
โอ้ย
ทำไมมองหน้าเหรอไม่พอใจก็ไป
คำก็ไล่ สองคำแกก็ไล่
เออฉันไม่ได้แต่งงานกับแกทะเบียนสมรสก็ไม่ได้จดถ้าอยากจะไปที่ชอบที่ชอบก็ไป ไปเลย
ผมเอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับป้า
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
หนูเอาผัดขี้เมาหมูสับค่ะ
ผัดขี้เมาหมูสับ ผัดขี้เมาหมูสับ
ราดหน้าเส้นใหญ่ทะเลค่ะ
ราดหน้าเส้นใหญ่ทะเล
เออป้า ช่วงนี้ไม่เห็นลุงเลยลุงไปไหนอะป้า
จริงด้วย ลุงไม่อยู่เหรอป้า
หรือว่า ลุงจะทิ้งป้าไปแล้ว
เฮ้ยทิ้งก็ช่างหัวมันไปไรใครจะไปสน
แน่แล้วถ้าลุงเขาไปมีเมียใหม่ล่ะลุงเขาอายุน้อยกว่าป้าไม่ใช่หรอ
โอ้ยไอ้เสิร์ชอะนะแก่ๆอย่างมันใครจะเอา
ป้านี่ลุงนี่ อยู่กับผู้หญิงด้วย
ไหนไหน
อุ้ยจริงด้วย
นั่นผู้หญิงคนนั้นนี่
ดูสิไม่เคยเห็นลุงมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลย
เฮ้ยจริงด้วย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เห็นลุงยิ้ม นั่นลุงนี่
ไอ้เสิร์ชกลับมาทำไม หน่อยไปไม่รอดนะสิถึงได้สมสารกลับมา
ฉันมาเก็บเสื้อผ้า
โดนสักกระเบือแน่ไอ้เสิร์ช
ไม่ไปห้ามเหรอ สงสารลุง
เรื่องครอบครัวเขาอย่าไปยุ่งดีกว่า
ลุงเอ้ย ไปดีแล้วแท้ๆ ไม่รู้จะกลับมาทำไมเนี่ย
เสิร์ชที่รักอย่าเพิ่งจากจุ๋มไป เสิร์ชจ๋า
ปล่อย
ป้า ตอนมีลุงอยู่กลับไม่รักษา แต่พอลุงเขาจากลากลับมาเสียใจ
นี่แหละ เห็นผู้ชายเขาไม่พูด แต่พอเขาหมดความอดทนเมื่อไหร่ เขาก็ไป
ผู้หญิงเราถ้าได้สามีที่ดีก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้ว ต้องรักษาไม่ใช่เหยียดหยาม
เสิร์ช ฉันแค่ปากลอยแต่ฉันใจดีนะเสิร์ช อภัยให้ฉันไม่ได้เหรอ ฉันขอโทษ